แล้วครับวันนี้ผมผมมาหาปลากันครับพี่อบตบุญมาครับวันนี้คือพาเด็กๆมาผ่อนคลายด้วยการ ตกเบ็ด โดยเซียนเซียนแปลงครับ เป็นร้านเป็นร้านนั่งกินครับ
กินสักตัวเลยครับ
ร้านนั่งกินชิวๆครับ
เอาเต็มเลย
สาวเต็มเบิดเลยครับร้านนั่งกินชิวๆครับผม โหได้ก็จะเป็นร้านนั่งชิวๆอยู่ที่ที่ใกล้ๆที่ทำงานนะครับ ก็นี่ครับสี่คนครับไม่ได้กินเหล้าไม่ได้ไรแอลกอฮอล์วันนี้เราจะมาล่าปลาไปประมาณสองกิโลหนึ่งครับ นี่ครับกำลังใส่เหยื่อครับ คนนั้นก็อยู่นู่นนะครับตั้งจักตั้งอกตั้งใจมากเลยครับโอ้โห ตอนนี้คือมันมี fishing park มาแล้วครับมาแล้วครับได้แล้วครับโอ้โหโอ้โหโล่ปลานิลมาเลยครับโอ้โหสุดยอดใหญ่ใหญ่โอ้โหใหญ่น่าดูแล้วครับ โอ้โหชิงหลิวครับชิงหลิวตอนนี้ก็ได้ปลากันเป็นระนาวเลยครับทุกคนครับโอ้ยแป้งขี้พองไอ้ตัวก้า มันเป็น มันเป็นร้าน คล้ายว่าเป็น fishing park ครับเอ้ยป้อมป้อมเอ้ย fishing park ครับมีมีซุ้มนั่งกินหลายซุ้มนะครับนู่นก็สาวๆครับสาวๆเยอะเลยครับ สาวๆเยอะแล้วครับมีเด็กเสิร์ฟด้วยครับมีเสิร์ฟอาหารครับ แล้วก็เป็นนั่งดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ดื่มอะไรชิวๆมีเพลงฟังชิวๆเลยครับ ตอนนี้ครับโอ้โหตอนนี้เลิกเลิกงานเสร็จเพราะว่าบ่อปลาครับตอนนี้นายแปลงก็ได้ตั้งอกตั้งใจจนเหือไหลย้อยเต็มเต็มจมูกเลยครับโอ้โหเขาก็เขาเขาก็จะนั่งดื่มบงดื่มเบียร์กัน อยู่ที่เนี่ยสาวๆก็พาผู้ผู้ชายหรือว่าอะไรแฟนๆต่างๆก็เข้ามานั่งกินกันอยู่เลยครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับนั่งดื่มนั่งกินกันครับ ก็เป็นร้านเหล้าที่ดื่มกินได้อร่อยร้านเป็นซุ้มครับพี่อบตบุญมาครับเป็นซุ้มนั่งดื่มแอลกอฮอล์ครับเป็นนั่งดื่ม คล้ายๆเป็นสวนของป้าคนคุณยายเขาผมเนี่ยครับก็มาเที่ยวกันที่บ่อปลาก็จะมีปลาเป็นเฉพาะปลานิลและปลาดุกก็จะมีซุ้มกินนั่งดื่มกินหลายคนมีสาวๆพาพวกนี้มาเที่ยวจนเยอะเลยครับโอ้โห จอมเอาจอมเอาจนจนเก็บปลาจนไม่ทันครับปล่อยทิ้งเรี่ยราดเลยครับโอ้โหดูครับดูครับปล่อยทิ้งเลยครับโอ้โห
กระชังนะครับ
อ๋อกระชังครับอ๋อโอ้โหโอ้ยใช้ใช้กูเหรอ อ๋ออ๋อกระชังอ่ะโอ้นี่กระชังอันนี้ไม่ใช่นี่ป่ะโอ้มั่วอีหมายเลยไอ้เหี้ย โอ้โหเอาแล้วครับมี fishing park ครับโอ้ยนั่งเด็กนั่งกินเหล้าเบียร์ครับอ่าเพราะว่าบ่อปลาอยู่อยู่อยู่ใกล้ใกล้แหล่งที่ทำงานใกล้ที่วัดวัดที่พี่อบตมาเที่ยวเลยครับ วัดนี้เขาเขาอยู่ใกล้ๆที่ตกปลาเลยเป็นเป็น fishing park โอ้โหเขาเสิร์ฟอาหารโอ้โหอร่อยมากเลยครับ โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้ไปแล้วโอ้โหขนาดขนาดตัวนี้ยังโอ้โห
ได้นะได้ต้องเดียวไง
มาได้ต้มเดียวโอ้โหตัวนี้ก็ปล่อยวันวันว่างๆครับอยู่อยู่จากจากวันทำงานนะไอ้แอร์ตีมาเนาะจากวันว่างๆครับโอ้โหเลิกงานเสร็จก็มาตีปลาโอ้ยพอแล้วพอแล้วโอ้ยพอ โอ้ ปลาแล้ว จมบัดถึงนาที โอ้ยยังไม่เยอะเก้าโอ้โห
นี่ใหญ่เว้ย
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้เบื้องจากวันทำงานครับ รุ่นนี้เอาตีนเหยียบเลยครับโอ้โหรุ่นนี้เท้าเหยียบครับโอ้โห ในโชว์หน้านะครับโชว์หน้านะครับโอ้โหโอ้โหโอ้มาแล้วครับ สุดยอดเลยครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้รุ่น รุ่นเด็กตวิดปลาครับโอ้โหพันเลิศเฮ้ย น่าจำมาเนาะ มันว่างๆครับมันว่างครับ รุ่นนี้เอาตีนเหยียบเลยครับโอ้โหรุ่นนี้เท้าเหยียบครับโอ้โห ในโชว์หน้านะครับโชว์หน้านะครับโอ้โหโอ้โหโอ้มาแล้วครับ สุดยอดเลยครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้รุ่น รุ่นเด็กตวิดปลาครับโอ้โหพันเลิศเฮ้ย น่าจำมาเนาะ มันว่างๆครับมันว่างครับกลับกลับบ้านแล้วครับ พอดีไลฟ์สดมาแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงครับผม ได้ปลากลับบ้านเลยครับ แป๊บเดียวครับนับหนึ่งยังไม่ถึงสี่หายใจยังไม่ออก เท่าลมตดเลยครับ อุ้ย มาแป๊บเดียวได้ปลาปิ๊กแล้ว ห้านาทีครับกลับบ้านเลยครับไม่ถึง ไม่ถึงนี่เลยครับ รุ่นนี้เอาตีนเหยียบเลยครับโอ้โหรุ่นนี้เท้าเหยียบครับโอ้โห ในโชว์หน้านะครับโชว์หน้านะครับโอ้โหโอ้โหโอ้มาแล้วครับ สุดยอดเลยครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้รุ่น รุ่นเด็กตวิดปลาครับโอ้โหพันเลิศเฮ้ย น่าจำมาเนาะ วันว่างๆครับวันว่างครับ วันวันว่างๆครับอยู่อยู่จากจากวันทำงานนะไอ้แอร์ตีมาเนาะจากวันว่างๆครับโอ้โหเลิกงานเสร็จก็มาตีปลาโอ้ยพอแล้วพอแล้วไอ้โอ้ยพอ โอ้ ตายแล้ว จมบัดถึงนาที โอ้ยยังไม่เยเก้าโอ้โห โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่โอ้เวิ้งจากวันทำงานครับ จอมเอาจอมเอาจนจนเก็บปลาจนไม่ทันครับปล่อยทิ้งเรี่ยราดเลยครับโอ้โหดูครับดูครับปล่อยทิ้งเลยครับโอ้โห
กระชังหน่อยครับ
อ๋อกระชังครับอ๋อโอ้โหโอ้ยใช้ใช้กูเหรอ อ๋ออ๋อกระชังอ่ะโอ้นี่กระชังอันนี้ไม่ใช่นี่วะโอ้มั่วอีหมายเลยไอ้เหี้ย โอ้เอาแล้วครับมี fishing park ครับโอ้ยนั่งเด็กนั่งกินเหล้าเบียร์ ร้านเป็นซุ้มครับพี่อบตบุญมาครับเป็นซุ้มนั่งดื่มแอลกอฮอล์ครับเป็นนั่งดื่ม คล้ายๆเป็นสวนของป้าคนคุณยายเขาผมเนี่ยครับก็มาเที่ยวกันที่บ่อปลาก็จะมีปลาเป็นเฉพาะปลานิลและปลาดุกก็จะมีซุ้มกินนั่งดื่มกินหลายคนมีสาวๆพาพวกนี้มาเที่ยวจนเยอะเลยครับโอ้โห ครับตอนนี้นายแปงก็ได้ตั้งอกตั้งใจจนเหือไหลย้อยเต็มเต็มจมูกเลยครับโอ้โหเขาก็เขาเขาก็จะนั่งดื่มบงดื่มเบียร์กัน อยู่ที่เนี่ยสาวๆก็พาผู้ผู้ชายหรือว่าอะไรแฟนๆต่างๆก็เข้ามานั่งกินกัน อยู่เลยครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับนั่งดื่มนั่งกินกันครับ ก็เป็นร้านเหล้าที่ดื่มกินได้ อ่าเพราะว่าบ่อปลาอยู่อยู่อยู่ใกล้ใกล้แหล่งที่ทำงานใกล้ที่วัดวัดที่พี่อบตมาเที่ยวเลยครับ วัดนี้เขาเขาอยู่ใกล้ๆที่ตกปลาเลยเป็นเป็น fishing park โอ้โหเขาเสิร์ฟอาหารโอ้โหอร่อยมากเลยครับ โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้ไปแล้วโอ้โหแต่ขนาดขนาดตัวนี้ยังโอ้โห
ได้ต้องเดียวไง
มาได้ต้มเดียวอ่ะโอ้โหตัวนี้ก็ ขายว่าเป็น fishing park ครับเอ้ยป้อมป้อมเอ้ย fishing park ครับมีมีซุ้มนั่งกินหลายซุ้มนะครับนู่นก็สาวๆครับสาวๆเยอะเลยครับ สาวๆเยอะแล้วครับมีเด็กเสิร์ฟด้วยครับมีเสิร์ฟอาหารครับ แล้วก็เป็นนั่งดื่มแอลกอฮอล์ดื่มเบียร์ดื่มอะไรชิวๆมีเพลงฟังชิวๆเลยครับ ตอนนี้ครับโอ้โหตอนนี้เลิกเลิกงานเสร็จเพราะว่าบอก มาแล้วครับมาแล้วครับได้แล้วครับโอ้โหโอ้โหโล่ปลานิลมาเลยครับโอ้โหสุดยอดใหญ่ใหญ่โอ้โหใหญ่น่าดูแล้วครับ โอ้โหชิงหลิวครับชิงหลิวตอนนี้ก็ได้ปลากันเป็นระนาวเลยครับทุกคนครับโอ้ยแป้งขี้พองไอ้ตัวก้า มันเป็น มันเป็นร้าน นะครับวันนี้ผมผมมาหาปลากันครับพี่อบตบุญมาครับวันนี้คือพาเด็กๆมาผ่อนคลายด้วยการ ตกเบ็ด โดยเซียนเซียนแปงครับ
กินสักตัวเลยครับ
เป็นร้านเป็นร้านนั่งกินครับ ร้านนั่งกินชิวๆครับ
เอาเต็มมือ
สาวเต็มเบิร์ดเลยครับร้านนั่งกินชิวๆครับผม ก็จะเป็นร้านนั่งชิวๆอยู่ที่ที่ใกล้ๆที่ทำงานนะครับ ก็นี่ครับสี่คนครับไม่ได้กินเหล้าไม่ได้แอลกอฮอล์วันนี้เราจะมาล่าปลาไปประมาณสองกิโลหนึ่งครับ นี่ครับกำลังใส่เหยื่อครับ คนนั้นก็อยู่นู่นนะครับตั้งจักตั้งอกตั้งใจมากเลยครับโอ้โห ตอนนี้คือมันมี fishing ปลากลับกลับบ้านแล้วครับ พอดีไลฟ์สดมาแป๊บเดียวไม่ถึงชั่วโมงครับผม ได้ปลากลับบ้านเลยครับ แป๊บเดียวครับนับหนึ่งยังไม่ถึงสี่หายใจยังไม่ออก เท่าลมตดเลยครับ อุ้ย มาแป๊บเดียวได้ป่าปิ๊กแล้ว <laughs> ห้านาทีครับกลับบ้านเลยครับไม่ถึง ไม่ถึงนี่เลยครับ